มาส่งถึงปีน้องโปรแกรมแถมปันแห้งข้าวขาตั้งเซงนขาอเมื่อได้ก่อเมียนญาในวันที่12เดือนทอันวาคมส่หินสาวศิาเนาะตอนตานได้การข่าวข่าคาตอนได้ได้ก่อข่าวเตี่ยวตั้งข่าวเงาเกี่ยวกับโดยรองซึ่งมันเอาตับน้ำตับกลางเ้าโทษซึกหลอดตึ้นจีเวียงมินปะในขะเดี๋ยวร่องข่าวเงาปางตึกในเมืองหลักแข็งในเสียวก็มาผักตอนป้นปีน้องเขาวกว่าในขาอเกี่ยวกับโดน,อน,อน้องในเศษจุ้งไม่ดีสามซุ้มออกขา่าวว่าพนลังกองิซึ่งมันเขาในเอาตับน้ำ จับกางเขาทศซึกหลอดตึกขึ้นตีเวียงมินเปียอันดังฝ่ายซึกหลักไข่เอเขาซิมกุมกำไลไว้นั่นหวาไแนเหมือในวันที่สิบเดือนตุน2องสอง,งส,สีนั่นซึ่งมาแล่ซึ่อลักไข่เอเลยเปลี่ยนปางตึกกันในหม่างพื้นตีเมืองหลักแข็งนั่นเสผาด้านของศิซึ่งม,มันเอาวานสนกลเมืองเปลี่ยนเป้าหมายเสตึกยืดในย,ย,ววา,นนยาวเหลือสินั่นนะค่ะเมื่อในวันที่หกเดือนตุน2 2งสอง้สีน,สน,นั่นเกาะตั้งฝ่ายตับซึกหลักแข็งเอเอนะค่ะตึกซิมกุมกำไลเวียงมินนนเยัาวส ถึงมาในวันที่เก่าเรือนทวนสองสายนาสีนั้นผานังของศิษซึ่งมันขึ้นเอาตับน้่มตับกลางหาวโทษซึกหลอดดึกขึ้นวมาในขคาออดีนันปางตึกบอกคำในนะครับผานังของศิษซึ่งมันตีปู่นักยุนนั่นก่อยอเคืองลงมเสกเนรปุนตีเมื่อในวันที่เก่าเรือนทวนสองสายนาสีเดาปอดเนรขยายเปลี่ยนมองสี่สิบสองมานมน,น,นั่นต่อพอถึงวัยวันสิบสองมองสิบมานี่นั่นเสซึ่งมันอันปักตับไว้ตีกรุงพะล้าดิงตองนั่น ยื้อเครื่องลงสาซ้ำหิมเวงยานเปียนันอมยอมสามสิอกเหมือนกันในขาอผนันขอศิษสซึกมานตับ4ีเอ็นั่นก็ยื้อเครื่องลงสสาในพื้นตีอมยอม1ิบเก้าปกเมื seguinte, OK. ่อในวันที่เก่าเรือนทนวงสองสาสยามวายวัน1นึ่มสาองมันนีนั่นก็ซึ่งมันเอาเครื่องวินแก๊สภายตานะคะพื้ยื้อสในเวียงยานเปียนันอมย้อมสี่ปกเอาเคืองวินเอม่สดพืยื้หนึ่งปกแหละ บางลงตุ้เสดใน้อกหาแหล็บบอกฮกวิยงยันปียซึนันวันในขาอออาคันได้ก่อเปลี่ยนข่าวเงาเกี่ยวกับเรื่องฟังตึกในเกี่ยงตับซึ่งระแขคงเอระดังของสีซึ่งมันในพื้นที่เซเว่งมินเปยนียในคขาเนาะฝังตึกในเกี่ยงตับซึ่งระแขคงเอระดังของสีซึ่งมันพองยามตัวเดียวใน้ในขาเนาะผ่ายดั้งตับซึ่งระแขคงเอเขาซิมไลเคอร์ของสีซึ่งมันเขาหลายลำอยู่เหมือนกันในขาอสืบเสร็จแล้วขาขึ้นมาถอมด้วยข่าวเงาเกี่ยวกับเรื่อง ร่างผ่ายรัสเซียนะคะเลยส่งต,นต้นกา45ล้ำพื้นยิ่งใสในเมืองยูเคีนนะคะอ๋รัสเซียส่งต้น45ล้ำพื้นยิ่งใสโครงสร้างพื้นฐานผ่ายการฝึกซ่อมยูเคีนนะคะอยู่กับเิวลองได้เสด็จร่งสื่อข่าวเอพีรายงานว่าเมื่อในวันที่17เดือนธันวาคม2564บนมาในนะคะตับซึ่งรัสเซียเลยส่งต้นตั้งมุด45ล้ำพื้นยิ่งใสในเมืองยูเคีนมีเป้าหมายผ่ายป้ายการฝึกซ่อมตั้งโครงสร้างพื้นฐาน จอมผังปางไหลเมืองยูเคนเซผ่ดังยูเคนก็ยึดตกไหลแปดต่าสี่สิบล้ำมาในเสตายังมีก้นในด้งนมาดเจ็บหนึ่งก็แหล่เฮนเยสไดเก็ะมีหลองลูซุมแทงละลายพปื้นติในข่าวนอกเหลือเสนในในขานณาะจากต้นอันยูเคนยึดตกแปดนั้นยังตกเขาก้าก่อนในเมืองโมโดวาอันอยุ่ทิซับแหล่ดินเมืองยูเคนนั่นแหละอยู่ดีจอมซึงเมืองโมโดวก็เลยลาดว่าปางตึกดัดแชต,ตังยูเคนนั่น ุ่มย่อนมาถึงเมืองมูโดวาแทางปอกหนึ่งอยู่วันในค่ะสืบลัดป้าแทงว่าดลองทุบหันจากตน้นเมืองมูโดวาปดจานันเปลี่ยนการปัน่นพังแหละลองอันดัชเชียเข่าตึกยูเคนนั่นกอบเปลี่ยนเพตดอจึงเมืองในปอดตอนก็เปืีนอันแหล่ดิไลสืบกัก้ำใจแถมยูเคนก่อแทางอยู่วันในค่ะโอกาสในก่อเปลี่ยนข่าเงาหนกเมืองเกี่ยวกับผ่นดังรัสเซียก็ยังสืบตึกดะยูเคนอยู่ติกๆนะคะ่ะ คำเล่าสุดในกองยิน z ุ o m นับยำเอากลุ่มมบนถึงปีนอัพโปรกร,รมแถมปันเฮาเขาดังเสียงอยู่ค่ะยิน z ุ o m นับยำอย่าดำเสียขาวใจเขาเนี่ยมาสำคัญค่ะ